เป็นลูกปืนล้อเองนะครับผม ลูกปืนล้อหลังของรถยนต์ อันนี้น่าจะเป็นของ ดีแม็ก นะ ลูกค้าเอามาจากพ่วงสาลีนะครับ ลากสาลีดูจากปลายเพลานะ ไม่ได้ใช้งาน ไม่โดนไม่โดนน้ำมันเลย นะครับผม ลูกค้าเขาทำมานะ ตัวนี้ เห็นไหม นี่นะ รอยสกัดลูกค้าคิดว่ามันเป็นเกลียว นะครับ บางรุ่นก็เป็นเกลียวหมุนออกนะครับ แล้วก็อัดออกเหมือนเดิมนะ อันนี้เป็นการอัดแล้วก็มีกิ๊บล็อกนะครับผม ดู อัดออกมาแตกเลย รอยสกัดของลูกค้านะ นี่นะ ก็ ออกยากพอสมควรนะครับผมเนี่ย ตัวปลอกตัวนี้ออกยากมากเพราะว่า ลูกปืนมันแตกไปแล้วนะใครที่จะเปลี่ยนเองก็คิดใหม่นะครับผมถ้าเกิดไม่มีเครื่องอัดออกไม่ได้ เนี่ยจิกอัดของเราที่สร้างไว้นะครับผม